สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ motobike solo นะครับ ไลฟ์สไตล์คุยกันสบายๆสารพันสาระสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ ในแวดวงของรถเครื่องหรือรถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์นี่แหละครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ชุมชนแห่งนี้นะครับ พูดคุย เล่าสู่กันฟังแบบไลฟ์สไตล์นะครับ คุยกันสาระทั่วไปที่เกี่ยวกับรถเครื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กด กระดิ่งให้กำลังใจผมมานะครับ กับช่องเล็กๆช่องนี้นะครับที่เกิด มาจากความผูกพันที่ผมเองคลุกคลีกับวงการนี้มาค่อนชีวิตนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นกูรูนะ ก็รู้ เห็นอย่างที่ทุกท่านรู้เห็นนี่แหละครับในขณะที่การที่ผมได้พบได้เจอได้สัมผัสมาด้วยตัวเองก็มีนะครับรวมทั้งที่ได้มาจากค้นคว้าเสาะหาเรื่องราวที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟัง ก็คงจะมีสาระมากไม่มากก็น้อยนะครับผมไร้สาระมากนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะข้อมูลหลายอย่างที่มาจากการที่ได้มาจากการค้นคว้าค้นหามานั้นหลายสิ่งหลายอย่างผมก็ไม่รู้ว่ามันถูกหรือผิดน้อยมากอย่างไรนะครับแต่ก็รวบรวมค้นหาจากหลายๆแหล่งเลือกเอาที่คิดว่ามันมีความถูกต้องถึงแม้ว่าอาจจะไม่ 100% ก็ตามทีแต่ก็คิดว่ามีความใกล้เคียงกันมากที่สุดและก็ค่อนข้างเชื่อถือได้โดยเฉพาะเรื่องราวของรถเครื่องรุ่นเก่าๆที่มีมานานกว่า50ปีนะครับ50ปีอัพนะครับซึ่งเป็นข้อมูลในยุคเก่านะครับ ข้อมูลแหล่งอ้างอิงที่ค้นมามากมายเขาก็จะบอกว่าไม่ยืนยันในความถูกต้องไว้เช่นนั้นนะครับผมก็รวบรวมมาก็เอาที่มีส่วนมากนะครับที่ใกล้เคียงกันนะครับคัดกรองออกมานะครับแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าในยุคสมัยเก่าก่อนอย่างที่ผมเคยบอกไว้ไม่ได้มีการจัดเก็บข้อมูลต่างๆเอาไว้อย่างสมัยนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโดยต้นกำเนิดผู้ผลิตผู้สร้างหรือจากผู้ค้าผู้ขายก็ตามทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลในยุคสมัยเก่าๆที่ยังเป็นยุคอนาล็อกอาจจะด้วยวิธีการจัดเก็บที่ไม่ได้อำนวยความสะดวก หรือมีความสะดวกสบายเหมือนยุคสมัยนี้นะครับที่เป็นยุคของเทคโนโลยีดิจิตอลเข้ามานะครับนี่แหละครับก็เกริ่นไว้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะด้วยความคารวะ มายังทุกท่านนะครับโอเค มาเข้าสู่เรื่องราวในคลิปนี้เลยครับเป็นเรื่องราวของรถกระเทยนะเทยที่เป็นชื่อเรียกรูปแบบของรถเครื่องรูปแบบหนึ่งในบ้านเราซึ่งเป็นเพียงชื่อเรียกที่มีในประเทศเดียวในโลกก็ว่าได้ว่ารถสายพันธุ์กระเทยนะครับและอาจจะกล่าวได้ว่าที่ประเทศไทยนี่แหละที่เป็นประเทศแรกที่ก่อเกิดของรถเครื่องในรูปแบบนี้ขึ้นมาคือรถแบบกระเทยนะครับ ในครั้งเมื่อครั้งยุคเก่าก่อนอย่างที่ผมเคยเล่าสู่กันฟังในคลิปเก่าๆทางช่องนี้มาแล้วนะครับพี่น้องครับคลิปนี้เราจะมานั่งพูดคุยกันถึงรถกระเทยหรือเรียกเพราะๆอีกหน่อยก็คือ Family Sport รุ่นหนึ่งครับที่เป็นรถแบบครอบครัว นะครับก็เรียกว่าเป็นกระแสในยุคสมัยโน้นนะครับเป็นเรื่องราวเก่าๆนะครับรถกระเทยก็เกิดมาจากรถแบบครอบครัวเนี่ยนะครับที่วัยรุ่นในยุค สมัยโน้นมาดัดแปลงถอดบังลมถอดอะไรออกแล้วก็กลายเป็นแฟชั่นมาตลอดนะครับให้รถสปอร์ตพวกนี้ก็มี รถ Family Sport พวกนี้ก็มีความเข้มข้นด้านสมรรถนะที่มากกว่าครอบครัวทั่วไปแน่นอนว่าในบ้านเราก็ถูกจัดกลุ่มเป็นรถอีกประเภทหนึ่งเช่นกันนะครับเป็น อีกรูปแบบหนึ่งของการจัดแบ่งทางการตลาดที่แตกมาจากสายพันธุ์ของรถแบบ Family หรือรถแบบครอบครัวนะครับซึ่งเรื่องราวที่จะเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่เกิดในยุคโน้นนะครับประมาณ27 ปีก่อนนะครับช่วงที่รุ่นนี้เกิดขึ้นมาที่จะพูดถึงเนี่ยนะครับโดยจะพูดถึงภาพรวมของตัวรถนิดหน่อยกับสถานการณ์การสู้รบทางการตลาดในยุคนั้นเป็นยังไงบ้างทำไมถึงพูดว่ามันเป็นยาแรงแต่กระแสมันแผ่วสำหรับรถรุ่นนี้นะกำลังจะเอ่ยถึงซูซูกิ เรดเดอร์ชื่อนี้ก็ถือว่าไม่เก่าไม่นานนะครับเป็นเรดเดอร์รุ่นแรกนะครับที่เกิดมาเมื่อ2ทศวรรษที่ผ่านมาแล้วนะครับและชื่อนี้ก็คงมีมาจนถึงปัจจุบันแต่ก็ทิ้งช่วงหายไปนานจากเรดเดอร์ที่เป็นเวอร์ชั่นแรกนะและที่จะกล่าวถึงนี้เป็นเรื่องราวเมื่อครั้งเรดเดอร์รุ่น125 ออกมานะครับคือช่วงประมาณปี 2541 ถึง 2542 อยู่ช่วงประมาณนั้นผมจำได้ว่าก่อนที่ทางค่ายซูซูกิจะทำคลอดเวอร์ชั่นออกมานั้นคือเครื่องยนต์บล็อก 125 ซีซีผมเองทราบแล้วก็เห็นตัวจริงมันมาก่อนที่ทางค่ายซูซูกิจะเปิด ให้เห็นตัวเป็นๆต่อสาธารณชนทั่วไปซึ่งตอนนั้น ที่ผมไปเห็นนั้นก็ค่อนข้างตกใจนะครับพอสมควรเลยแหละตกใจเพราะว่ามันเป็นความใหม่และก็ยังดูมีดีกรีเหนือกว่ารถกระเทยทุกรุ่นที่มีขายอยู่ในตลาดณเวลานั้นทั้งหมดก็ว่าได้นะครับ และก็มีความเชื่อโดยส่วนตัวผมว่าณเวลานั้นเหมือนกันและเชื่อว่ามันจะมาสยบรถกระเทยทั้งหมดที่ออกมาก่อนของทุกค่ายด้วยซ้ำไปโดยในตอนนั้นผมเองคิดอย่างนั้นนะครับหลังจากแวบแรกที่เหลือบไปเห็นเครื่องยนต์และรูปร่างของเรดเดอร์บล็อกดังกล่าวคือบล็อก 125 ซีซีเป็นเวอร์ชั่นแรกนะที่ผมไปเห็นครั้งแรกเนี่ยว่าเป็นความรู้สึกที่ผมเห็น ตอนนั้นนะครับก็จะมาเล่าสู่กันฟังนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับรถตัวนี้คงจะไม่เอ่ยถึงรวมทั้งหมดนะครับเพราะว่าก็มี กล่าวถึงคนเล่าถึงเรื่องราวของตัวรถไปมากมายและทีนี้ผมก็จะเล่าถึงเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นใน ยุคสมัยที่ผมได้สัมผัสได้ใกล้ชิดกับวงการนี้มานะครับซึ่งผมก็ทำนิตยสารอยู่ช่วงนั้นนะครับก่อนอื่นใดก็ขอย้อนรอยเล่าเรื่องสถานการณ์ทางการตลาดในยุคสมัยนั้นสู่กันฟังก่อนเนาะโดยจะเน้นที่2ค่ายคือซูซูกิกับ ฮอนด้านะครับว่ามันอะไรยังไงช่วงที่ซูซูกิทำคลอดเรดเดอร์เวอร์ชันแรกออกมานะครับขอย้ำว่าเป็นเรื่องราวที่เกิด ขึ้นในช่วงณเวลานั้นณสมัยนั้นนะครับ คือประมาณปี 2540 2541 2542 ประมาณนั้นครับ ก่อนหน้านั้นก่อนที่ซูซูกิจะออกเรดเดอร์ออกมานะครับ ทางค่ายปีกนกฮอนด้านั้นถือว่าเป็นผู้นำทางการตลาดอยู่แล้วนะครับ และก็ได้ปล่อยรถสายพันธุ์กระเทยคือ Honda รุ่น ไนท์ 110 ที่ใช้เครื่องยนต์บล็อก 4 จังหวะ ติดตั้งคลัทช์มือออกมานะครับ เป็นกระเทยที่ Honda ปล่อยออกมาเพ่นพ่านในตลาดก่อนนะครับพี่น้องช่วงปี 2541 นะครับปี 2541 นะครับเพื่อเป็นกับดักค่ายซูซูกินั่นเองนะผมคิดว่านะเป็นการเพาะออกมาก่อนล่วงหน้าไงหลังจากนั้น Honda ถึงได้ยัดโซนิกตามออกมาในปีหลังหลังจากที่ซูซูกิได้ออกเรดเดอร์มาแล้วครับแต่จะยังไม่กล่าวถึงรุ่นโซนิกในเรื่องนี้นะครับแต่หากเทียบกันระหว่างโซนิกกับไนท์ของปีกนกฮอนด้าด้วยกันเนี่ยรุ่นไนท์นั้นถือว่าเป็นรองและก็ออกมาก่อนนะครับคือไม่ได้เน้นเรื่องความแรงความจัดจ้านแต่ก็ไม่อึดอัดเช่นรถครอบครัวนะครับแต่ก็ไม่พูดปาดอย่างรถสปอร์ตเนี่ยนะครับแต่ก็จะไม่พูดถึงเรื่องโซนิกในตอนนี้นะจะพูดถึงฮอนด้าไนท์แล้วก็นโยบายทางการตลาดของซูซูกิของ Honda นะครับแล้วก็ตัวเรเดอร์เข้ามานิดหน่อยนะการที่ Honda ออก Honda Night 110 ออกมานะครับ Honda ใช้ราคาค่าตัวมาเป็นตัวชี้ชัดสำหรับดัชนีความนิยมในกลุ่มของผู้ใช้วัยรุ่นนะครับในเวลานั้นณเวลานั้นด้วยการกำหนดให้ Honda Night มีระบบคลัทช์มือนะครับมาให้ได้กำได้บีบกันเล่นๆสำหรับคนคอรถแรงทั้งหลายแน่นอนอยู่แล้วนะครับสายรถความแรงยังมีคลัทช์มือมาด้วยอะไรเงี้ยและแน่นอนว่า Night ของ Honda ถูกทำคลอดออกมาดักรอเอาไว้ก่อนนะครับก่อนที่ทาง Suzuki จะทำคลอด Raider 125 ออกมานะครับพี่น้องเพราะว่า Honda นั้นมีความเชื่อมั่นด้วยภาพลักษณ์ของตราสินค้าของความเป็นแบรนด์ที่ก้าวมานั่งแท่นผู้นำบนกระแสมาหลายปีตั้งแต่เริ่มทำเครื่องยนต์2จังหวะรุ่นโนวาออกมาแล้วนั่นเองนะครับแต่ถ้าว่าค่ายปีกนก Honda คงคิดว่านะ เป็นการอ่านเกมค่ายซูซูกินั้นคง Honda ในตอนที่ออกไนท์มาก็คงไม่คิดว่าซูซูกิคงไม่กล้าส่งม้าศึกลำใหม่ออกมาแบบอัดยาแรงมาเป็นแน่แท้อย่างเงี้ยและคงคิดว่ายังไงเสียแล้ว Honda Night มันก็จะเบรก ตลาดให้อยู่ได้นะครับรวมทั้งนโยบายทางการตลาดของ Honda นั้นก็ถือว่าทำได้แรงๆที่ถือว่าเป็นแรงกระตุ้นให้ตลาด Honda และชื่อชั้นตราปีกนก Honda ยืนอยู่ในใจเหล่าสาวกได้อีกทั้งมีความเชื่อมั่นในความเป็นหนึ่งนะครับบนนโยบายของ Honda เองทั้งผู้ผลิตผู้จำหน่ายที่เดินไปในเส้นทาง ของนโยบายเพียงหนึ่งเดียวซึ่งแน่นอนว่า Honda มีความกล้านะครับอีกทั้งการที่ Honda มีสายป่านที่ดึงมายาวเฟื้อยเนี่ยเป็นมีต้นทุนสำรองไว้เหลือเฟือจึงไม่คิดกลัวอะไรทั้งนั้นนะครับสำหรับเกมยุทธที่ Honda นำมาใช้นั้นอาจหมายความว่านโยบาย Honda นั้นเป็นยุทธการรบแบบยุคสมัยใหม่นะครับไม่เก่าคล่ำครึกล้าได้กล้าเสียอย่างมีความกล้าได้กล้าเสียไม่คล่ำครึอย่างยุคเก่าที่เป็นเอเชียน Honda ในยุคสมัยแรกๆที่แบ่งอำนาจการจำหน่ายเป็น3บริษัทแถมยังขายแข่งกันเองแย่งตลาดกันเองนะครับแล้วก็มาปรับเปลี่ยนช่วงปี 2529 และเดิน หมากบนกระดานใหม่ทั้งหมดภายใต้ชื่อบริษัท AP Honda นะครับที่เป็นผู้จัดจำหน่ายเพียงเจ้าเดียวนะครับเดินแผนยุทธการ การรบแบบการตลาดยุคใหม่ทั้งหมดมีกุนซือหัวกะทิทั้งนั้นนะครับทั้งไทยและก็ญี่ปุ่นนะครับรวมหัวกันจับมือกันนะครับใช้นโยบายหนึ่งเดียวหลังจากนั้นก็ทำให้ตลาด Honda เองสู่แนวทางที่เริ่มสดใสดีขึ้นนะครับจากขวดดงขวางหนามที่เคยเดินมายุคเอเชียน Honda ก็ดูมันสดใสขึ้นมีโรยด้วยกลีบกุหลาบนะทำให้ตัวเลขยอด Market Share Honda ก็ทะลุเป้าดีขึ้นมาตลอดเวลานะครับตั้งแต่เปลี่ยนชื่อเป็น AP Honda นะและ Honda เองแทบจะไม่มีความเสี่ยงในด้านทุนสำรองที่เก็บตุนเอาไว้ตลอด ระยะเวลา 10 ปีที่สะสมมาตั้งแต่เป็น AP Honda นะและก็สร้างมาตั้งแต่ปี 2530 มาจนถึงปี 254041 เนี่ยครับที่ช่วงที่ออก Honda Nice เนี่ยก็ถือว่า Honda มีความพร้อมรบในแทบทุกรูปแบบกันเถอะไหนๆเล่ากันแล้วก็ขอพูดถึง Honda อีกต่ออีกสักนิดนะพี่น้องนะก่อนจะมาถึง Raider ถึงรุ่น Raider Suzuki เวอร์ชันแรกนะครับในช่วงเวลาที่ทางค่าย Suzuki ทำคลอด Raider 125 ออกมานั้นเป็นจังหวะเดียวกับที่ทาง Honda เองเริ่มเอานโยบายด้านเครื่องยนต์แบบ4จังหวะมาใช้แบบเต็มรูปแบบและจะหยุดกาดว่าจะหยุดสายพันธุ์การผลิตบล็อก2จังหวะทั้งหมดนั่นคือ key message ที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์4จังหวะที่ Honda นำมาใช้ก็คือ4จังหวะคือ Honda เท่านั้นซึ่งความจริงนั้น Honda เองก็มีความถนัดมีความช่ำชองด้านเครื่องยนต์4จังหวะมานมนานแล้วแหละตั้งแต่ยุคของเจ้าสำนักคือมรโซอิชิโร่ Honda กาดก้าวมาในยุคสมัยหนึ่งยุคที่ทำเครื่องยนต์ใหม่ๆว่าเกลียดเสียงของเครื่องยนต์2จังหวะเหลือเกินแล้วมันไม่เพราะไม่หวานเนี่ยและหลังจากนั้นนะมรฮอนด้าก็มีการผลิตเครื่องยนต์บล็อก4จังหวะมาตลอดนะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ4จังหวะอย่างเดียวอยู่การผลิตบล็อก2จังหวะมานานแล้วนะครับที่สำนักงานใหญ่กองบัญชาการของ Honda Motor ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ Honda ในประเทศไทยเริ่มช่วงปี 2541 2542 นั่นหมายความว่าตั้งแต่ปี 2542 ที่ Honda โดย AP Honda แล้วนะครับชื่อขณะนั้นประกาศเป็นนโยบายถึงความพร้อมที่จะสละม้าศึกเครื่องยนต์บล็อก2จังหวะทั้งหมดแล้วมาเดินสายพานเฉพาะเครื่องยนต์บล็อก4จังหวะเท่านั้นซึ่งนับเป็นค่ายแรกที่ประกาศเป็นนโยบายที่ชัดเจนและเป็นการประกาศของ Honda ทั่วโลกด้วยเช่นกันนะครับโดย Honda ในประเทศไทยนั้นในนามของ AP Honda นะครับใช้เวลาปรับทั้งหมด 5 ปีถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยนะ3 ปีหรือ 5 ปีในการเตรียมเพื่อปรับเปลี่ยนตลาดจาก2จังหวะเป็น4จังหวะในประเทศไทยนะครับนั่นหมายความว่าจะโละทิ้งลายที่เป็น2จังหวะภายในโรงงานไทย Honda ทั้งหมด นี่ถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ของวงการรถเครื่อง2ล้อในประเทศไทยก็อาจจะว่าได้นะครับก่อนที่ทุกค่ายจะมาให้ความสำคัญเฉพาะเครื่องยนต์แบบ4จังหวะก็อย่างว่ามันในยุคสมัยนั้นมันมีกระแสเรื่องของ สิ่งแวดล้อมมลพิษภาวะอะไรต่างๆมารวมทั้ง การข้อกำหนดภาครัฐที่กำหนดให้ว่าเครื่องยนต์จะต้องมี มลภาวะออกมาเท่านั้นเท่านี้นะครับถ้าทำยังดื้อแต่ละค่ายยังดื้อแพ่งทำ2จังหวะอยู่ก็จะทำให้ลำบากมากขึ้นว่างั้นเถอะราคามันก็คงจะกดไว้ไม่อยู่เพราะว่าต้องเพิ่ม ตัวแคตาลิติกหรือว่าตัวปรับค่ามลพิษต่างๆเข้ามาในเครื่องยนต์ด้วยนะครับก็ทำให้เต็มที่ทำให้ Honda เองก็เริ่มมองเห็น เรื่องราวเหล่านี้หมายถึง Honda ทั่วโลกนะครับก็ได้มองถึง เรื่องราวของมลพิษภาวะสิ่งแวดล้อมต่างๆก็ได้ประกาศเป็นนโยบายมาให้ Honda ทั่วโลกต้องเปลี่ยนลายผลิต4จังหวะเท่านั้นโดยยกเลิกการผลิต2จังหวะทั้งหมดนะครับเนี่ย Honda ในประเทศไทยก็เริ่มมาช่วงปี 2541 นะครับ และในปี 2542 ทาง AP Honda ก็มีส่วนแบ่งทางการตลาดทะลุกว่า 70% นะครับพี่น้องหลังจากที่ปล่อย รุ่นไนท์ออกมาหมายถึงการตลาดขายทุกรุ่นของ Honda นะไม่ได้เฉพาะรุ่นไนท์นะครับรุ่นไนท์เนี่ยการตลาดมาลดไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมว่านะครับนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆของค่ายปีกนก Honda ณเวลานั้นเพื่อให้ท่านผู้ฟังผู้ชมจะได้รับรู้ว่าก่อนที่ค่ายซูซูกิจะทำคลอดเรดเดอร์125ออกมาแบบแรงๆเป็นยาแรงนั้นนะซึ่งมันก็น่าจะเป็นม้าศึกหรืออาวุธที่อาจค่ายปีกนกได้ไม่น้อยทีเดียวนะตามความจริงนะถ้าพูดถึงตัวรถแล้วนะค่ายผู้นำอย่าง Honda ก็มีการเดินเกมยุทธเพื่อรับมือกับม้าศึกซูซูกิอย่างไรบ้างนะครับรวมทั้งเกมยุทธบนแนวรบของยุทธภูมิสังเวียนรบในประเทศไทยด้วย Honda เองก็เรียกว่าต้องหนาวๆร้อนๆหลังจากที่ซูซูกิปล่อยเรดเดอร์125ตัวแรกออกมาเลยนะครับเรียกว่ามีสร้างเขย่ายุทธจักรได้นะครับ ครับจะเห็นว่าค่ายปีกนก Honda นั้นมองเกมเบาไปนิดหนึ่งที่ออกไนท์110มาดักหน้าซึ่งก็อย่างที่ผมบอกนะก็คงไม่คาดเดาว่า ซูซูกิจะเล่นยาแรงออกมาถึงขนาดนั้นคือออกเรดเดอร์ออกมาที่เป็นเครื่องยนต์ แบบ twin cam นะครับก็เรียกว่ามาเขย่ายุทธจักรของกระเทยได้เข้ามาถึงเรื่องราวของเรดเดอร์125ที่เป็นเวอร์ชั่นแรกของค่ายซูซูกิที่ออกมาประมาณปี 2542 นะครับพ.ศ. นะครับ เป็นช่วงเดียวกับที่ค่ายปีกนกประกาศนโยบายเรื่องของเครื่องยนต์4จังหวะนะครับส่วน Honda รุ่นไนท์110 นั้นออกมาเพื่อปี 2541 นะครับนี่ก็เป็น คงเป็นการอ่านเกมของค่ายปีกนกฮอนด้าเองนะที่ต้องมองตลาดของคู่แข่งว่าจะออกอะไรช่วงไหนก็ช่วงนั้นมันก็มีออกมาอย่างนั้นนะครับก็มีข่าวลือออกมามากมายนะฮอนด้าก็ปล่อยรุ่นไนท์110ออกมาดักก่อนนะครับเป็นกระเทยอีกสไตล์หนึ่งมีคลัทช์มือนะครับเป็นเครื่องยนต์4จังหวะบล็อกแรกนะครับกระเทยของ Honda ที่ติดคลัทช์มือนะซูซูกิ เรดเดอร์อย่างที่บอกแล้วครับผมนั้นเหลือบสายตาไปเห็นตั้งแต่ก่อนที่ค่ายซูซูกิจะเปิดตัวเป็นๆออกสู่สายตาเหล่าผู้บริโภคนะครับห้ามถามนะครับพี่น้องว่าผมไปเห็นก่อนได้ยังไงรู้เรื่องยังไงซึ่งตอนนั้นผมเองก็ทำงานสายนิตยสารอยู่แล้วนะครับก็ต้องสอดรู้สอดเห็นตามภาษาเนาะสอหาข่าวสอหาข้อมูลนะครับการหาข้อมูลเพื่อมาเล่าสู่ผู้อ่านนะครับไม่ได้ว่าเสือกอะไรมากมายนะครับที่ผมเห็นก็ผมก็ไม่ได้เสือก ไปดูยังไงนะครับก็เห็นด้วยจังๆด้วยตาผมเองนะครับและเป็นความ การไปเห็นที่ไม่ใช่ความบังเอิญด้วยนะครับในยุคที่ ก่อนที่ซูซูกิจะปล่อยซูซูกิ เรดเดอร์125 ออกมานะซูซูกิ เรดเดอร์นั้นเรียกว่า มาใหม่หมดตั้งแต่หัวยันท้ายข้างนอกยันข้างในเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ทั้งหมดและยังถือว่าเป็นยาแรงนะครับในวงการของสายพันธุ์กระเทยเลยก็ว่าได้ตอนนั้นนะการวางขุมพลังที่เป็นบล็อกเครื่องยนต์แบบ4จังหวะและก็เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ระบบ Double Overhead Camshaft 4 วาล์วนะนี่แหละครับที่บอกว่าเป็นยาแรงของ Suzuki เรดเดอร์ ในเวลานั้นและสาวกสายรถแรงเองก็ทราบกันดีว่านี่คือข้อได้เปรียบและเป็นความเหนือกว่าของ เรดเดอร์ 125 ที่ออกมาในเวลานั้นเหนือกว่ากระเทยทั้งหมดที่ออกมาก่อนนะครับรวมทั้งไนท์เอง ไนท์ของ Honda เองก็ถือว่าเป็นรองนะครับในณเวลานั้นส่วนค่ายอื่นนั้นก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มียามาฮ่าเองก็มีกระเทยออกมาก่อนนะครับคาวาเองก็มีนะครับซึ่งผมเองก็คิดว่าทุกค่ายคู่แข่งก็คงหนาวหนาวร้อนๆกับยาแรงที่ค่ายซูซูกิทำคลอดออกมาในครั้งนี้เหมือนกันนะโดยเฉพาะค่ายปีกนกฮอนด้าที่เป็นผู้นำทั้งคงไม่ยอมเป็นแน่แท้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นนะครับไว้มาเล่าตอนต่อๆไปนะครับฝากไว้ก่อนว่า Honda แก้เกมยังไงหลังจากที่ Suzuki ปล่อย เรดเดอร์ 125 ออกมาในยุคสมัยโน้นนะครับ ซูซูกิ เรดเดอร์ ก็อย่างที่บอกนะครับผมถือว่ามันเป็นยาแรงนะที่ค่ายซูซูกินำมาใช้ในวงการรถเครื่องสายพันธุ์กระเทยเพราะถ้ามองตลาดของสายพันธุ์นี้แล้วไม่มีม้าศึกค่ายไหนมาท้าประกบได้เลยก็ว่าได้พี่น้องมันเป็นยาแรงจริงๆครับ125ที่ออกมาตอนนั้นนะ เพราะว่าจุดเด่นก็อย่างที่บอกมีเครื่องยนต์สูบตั้งแล้วก็เป็น double overhead camshaft 4 วาล์วเนี่ยโอ้โหคนเล่นรถเขารู้แล้วครับว่าระหว่าง4วาล์ว2วาล์วอะไรพวกนี้มันต่างกันยังไงแม้ว่ามันเครื่องยนต์ของ Raider จะยังไม่ใช่การจัดเต็มแบบล้นดีกรีก็ตามทีนะครับแต่มันด้วยคำว่า twin cam หรือ cam คู่4วาล์วเนี่ยมันก็เป็นข้อได้เปรียบในทางจิตวิทยาอยู่แล้วนะผมว่านะ ด้วยความรู้สึกของ นักเลงรถคอรถแรงทั้งหลายเนี่ยเขารู้กันว่า มันมีความ แรงมีสมรรถนะที่ดีกว่านะครับซึ่งว่ามันก็น่าจะพอเพียงในยุคสมัยนั้นนะ ขอรถแรงเขารู้กันนะครับแน่นอนว่ามันออกมาก็สร้างความฮือฮาไม่น้อยสำหรับค่ายซูซูกินะจากนั้นก็มีการเดินเกมเพื่อกระตุ้นแล้วครับและสร้างความเชื่อมั่นให้กับม้าศึกที่ชื่อเรดเดอร์ให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาเหล่าสาวกนะครับผู้คนส่วนมากนะคนเล่นรถก็ต่างยกนิ้วว่ามันสุดยอดจริงๆมันเหนือกว่าจริงๆแต่ถ้าว่า มันเป็นยาแรงแต่ถ้าว่ามันแผ่วนะครับมันกลับไม่พุ่งอย่างที่เล็งตั้งเป้าเล็งดูอยู่นะครับซูซูกิกลับไม่มาแรงไม่เป็นมาแรงอย่างที่สมเป็นอย่างที่ซูซูกิเรดเดอร์เป็นยาแรงนะครับจากนั้นซูซูกิก็อย่างที่บอกซูซูกิพยายามเริ่มหันมาสร้างสารเกมด้านมอเตอร์สปอร์ตหลากหลายออกมาซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะมาถูกทางนะครับโดยเป็นการเปิดเกมในเชิงรุกที่จะเป็นเชื้อไฟยาแรงที่ช่วยสืบทอดกระแสความแรงให้กับซูซูกิเรดเดอร์125ได้นะครับโดยรุ่นแรกที่ออกมาซูซูกิยังไม่ใช้คำว่า125นะมีแต่คำว่าเรดเดอร์125แล้วก็พวก oil cooler นั้นตามมาทีหลังในเวอร์ชั่นหลังนะครับ แต่ที่พูดถึงนี้พูดถึงเฉพาะเรดเดอร์รุ่นแรกนะครับแล้วก็เกมยุทธในยุคสมัยนั้นนะโดยแผนยุทธการนี้ทางฝั่งกองบัญชาการใหญ่ของซูซูกิคือไทยซูซูกิเนี่ยซึ่งเป็นทั้งโรงงานผู้ผลิตและก็ยังต้องมาดูแลการตลาดควบคู่ไปด้วยมันก็ดูแปลกยังไงยังไงอยู่นะในการตลาดในยุคนั้นของซูซูกิเองนะถ้าท่านไหนที่เคยดูคลิปของผมไปก่อนหน้านี้ผมเองก็เคยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับรูปแบบเชิงนโยบายทางการตลาดของแต่ละค่ายไปแล้วบ้างนะก็คงจะไม่มานั่ง เล่าซ้ำรอยยืดยาวในที่นี้แต่ก็จะพูดถึงเรื่องการตลาดปะปนเข้ามาในคลิปนี้ด้วยเท่านั้นเองนะครับอย่างที่บอกนะมันน่าจะเป็นเรื่องที่ซูซูกิเดินมาถูกทางที่เดินเกมรุกด้านมอเตอร์สปอร์ตคือหันมาสร้าง แรงกระเพื่อมเพื่อเสริมภาพลักษณ์ให้ซูซูกิเรดเดอร์มีความโดดเด่นให้จงได้นะครับทั้งลงแข่งขันกับคู่แข่งและก็จัดเกมเฉพาะกิจอย่างวันมิกเล็ตขึ้นมาเสริมนะครับโอ้ย ใช้เวลาพอสมควรที่ซูซูกิลุกด้านเกมมอเตอร์สปอร์ตของซูซูกิก็อย่างว่ากระแสของซูซูกิยังเป็นรองเยอะครับเป็นรองค่ายปีกนกแต่ถ้าว่าในด้านมอเตอร์สปอร์ตนั้นหากจะมองภาพลักษณ์ในมุมนี้ของซูซูกิก็อย่างที่บอกมาแหละยังดูจะเป็นรองคู่ต่อสู้โดยเฉพาะค่ายปีกนกฮอนด้านะความพร้อมในเกมยุทธนั้นถือว่าเป็นรองต่อคู่ต่อสู้อยู่หลายขุมเลยแหละซูซูกินะครับเดินเกมถึงแม้จะมาถูกทางแต่ว่าความร้อนแรงของซูซูกินะนโยบายต่างๆค่อนข้างเบาบางนั่นหมายความว่าซูซูกิเองมีม้าศึกที่ถือว่าเป็นยาแรงอย่างซูซูกิเรดเดอร์125นะครับแต่ถ้าว่าด้านนโยบายหลักจริงๆค่ายซูซูกิยังดู เบาบางกว่านะครับแถมฝั่งโรงงานที่เป็นฝ่ายผลิตโดยตรงนะเพื่อส่งรถให้กับผู้จัดจำหน่ายที่มีอยู่หลายเจ้าอย่างที่ผมเคยเล่ามานั้นนะครับก็เหนื่อยสุดๆนะลงหมายถึงโรงงานซูซูกินะไทยซูซูกิแถมฝั่งโรงงานคือไทยซูซูกิในเวลานั้นยังต้องมานั่งดูแลเรื่องนโยบายทางการตลาดควบคู่กันด้วยเพราะไม่ได้มาเป็นผู้จัดจำหน่ายโดยตรงนะการเข้าถึงพื้นที่การเข้าถึงผู้บริโภคเองก็ค่อนข้างเป็นไปได้ยากเพราะว่าแต่ละพื้นที่ในขณะผู้จัดจำหน่ายที่มีอยู่นั้นก็ดูแลคนละพื้นที่คนละโซนนะครับซึ่งในส่วนของผู้บริโภคในแต่ละพื้นที่แต่ละโซนก็มีความมีค่านิยมในการใช้รถที่แตกต่างกันไปจึงค่อนข้างลำบากเพราะนโยบายที่ออกมาจากฝั่งโรงงานที่เป็นผู้ผลิตหลักที่ฝั่งโรงงานซูซูกิซึ่งเป็นโรงงานผู้ผลิตเพียงหนึ่งเดียวนะแถมยังเป็นผู้กำหนดนโยบายด้วยก็ยากยิ่งในแผนยุทธการที่จะถูกนำไปปฏิบัติให้มันไหลลื่นได้โดยผู้จัดจำหน่ายที่มีอยู่ของ ผู้จัดจำหน่ายของซูซูกิที่มีอยู่ขณะนั้นก็มีอยู่หลายเจ้านะครับที่ผมก็เคยกล่าวไปถึงแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นเรดเดอร์อาจจะเป็นม้าศึกที่ได้รับความชื่นชมจากคอรถแรงกลุ่มเป้าหมายบางกลุ่มในบางพื้นที่แต่ถ้าว่านั้นไม่ใช่เป็นความเชื่อมั่นของคนกลุ่มใหญ่ณเวลานั้นไงความไม่ต่อเนื่องอะไรต่อมีอะไรทางโรงงานเองก็ไม่มีการต่อเนื่องสายป่านต่างๆก็ไม่ยาวพอการโฆษณาอะไรซูซูกิก็ไม่ได้โหมนะครับนโยบายก็ไม่มีความชัดเจนอย่างที่น่าจะเป็นการที่ซูซูกิจะไปเน้นเฉพาะรุ่นก็ค่อนข้างลำบากโดยเฉพาะการโปรโมทด้านต่างๆการโฆษณาต่างๆลักษณ์ของซูซูกิที่เคยมีในครั้งเก่าก่อนอย่างยุคสมัยที่เป็นรถครอบครัวได้รับความนิยมจนขึ้นแท่นผู้นำซูซูกิก็เคยเป็นมาแล้วมันก็ไม่ใช่ในตอนนี้ไงโลกที่เปลี่ยนไปแต่ซูซูกิยังมองภาพแบบเบลอๆก็ทำให้เป็นรองนะครับ dealer เอย่งเอเย่นคนค้าคนขายที่ค้าขายกับซูซูกิเองก็เริ่มไม่มีความมั่นใจไงทำให้ซูซูกิเองกลายเป็นรองในเชิงของเกมยุทธการเดินหมากเกมต่างๆก็ดูอ้อมแอมไม่ได้เป็นยาแรงอย่างตัวม้าศึกของซูซูกิที่ออกมาคือเรดเดอร์นะครับผมจะไม่พูดถึงเรดเดอร์มากเท่าไหร่นะครับเพราะหลายคนก็มีเล่าเรื่องราวนี้มันอยู่นะครับหลายสื่อหลายช่องทางนะครับ แต่ผมจะมาพูดถึงมุมมองเนี่ยว่ามันก็เป็นส่วนสาเหตุที่ทำให้ ตัวเรดเดอร์ในยุคสมัยนั้นไม่เดินไปอย่างที่ท่ายที่ อย่างที่หลายคนคาดการไว้นะครับต่างจากค่ายปีกนกฮอนด้าที่ยอมจะปรับแผนยุทธการในการรบตั้งแต่ยุคที่เป็นของเอเชียนฮอนด้าที่มีผู้จำหน่ายมานั่งขายแข่งกันเองไม่ว่าจะเป็นเชิงนโยบายรวมด้านผลิตภัณฑ์ด้านผู้ค้าผู้ขายทุกอย่างปรับเป็นหนึ่งเดียวเพียงหนึ่งเดียวและก็มีความเด็ดขาดหมากต่างๆของ Honda นั้นมีความชัดเจนในรูปแบบนะครับก็คือในยุคที่เป็น AP Honda แล้วนะครับต่างจากยุคที่เป็นเอเชียนฮอนด้าโดยสิ้นเชิงและที่สำคัญที่สุดคือสายป่านที่ยาวเฟ้ยของ Honda ก็ถูกนำมาเป็นตัวขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องในแทบทุกกิจกรรมหลักนะครับ ของ Honda หลังจากที่รื้อแผงล้างไพ่ของตัวเองจากชื่อเอเชียน Honda มาเป็น AP Honda นั่นแหละครับได้ก้าวสู่การเป็นผู้นำบนสังเวียนรถในประเทศไทยมายาวนานจะเห็นว่าภาพลักษณ์ของ Honda นั้น เดินเกมและใช้ยาแรงดึงสายป่านมายาวเหยียดแบบไม่มีอั้นเลยนะครับพี่น้องโอเคจบเท่านี้ก่อนนะครับก่อนจะมาเล่า แต่เพียงเรดเดอร์รุ่นเดียวก็คือเวอร์ชั่นแรกแต่ก็อยากให้ผู้ฟังผู้ชมได้ทราบข้อมูลคร่าวๆของเกมยุทธต่างๆนะครับเพราะหากเพียงแค่อาวุธดีกว่าเหนือกว่ามันก็หาใช่สิ่งที่จะมาสยบคู่ต่อสู้ที่มีม้าศึกเป็นรองได้เสมอไปนะครับโดยเฉพาะการเดินเกมเชิงนโยบายต่างๆการมีการเดินเกมแผนยุทธการเกมบริหารจัดการต่างๆก็ต้องออกมาในแนวทิศทางเดียวกันและยิ่งในยุคสมัยปัจจุบันโลกยุคดิจิตอลใครก้าวพลาดหรือช้ากว่าก็อาจจะพ่ายในศึกได้ยาวนานเลยครับถ้านโยบายไม่มีความทันยุคทันสมัยแต่ทั้งนี้นั้นนะครับก็ย่อมต่างกันไปในแต่ละฝั่งในแต่ละซีกโลกอ่ะเด้อพี่น้องเนอะ อย่าง Honda นั้นก้าวมาได้ก็เพราะว่ามีนโยบายเดียวกันทั่วโลกและก็ปรับใช้ในแต่ละพื้นที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับอย่างประเทศไทยจากที่ จอมยุทธกุนซือของ Honda ฝั่ง Honda Motor Japan ไม่เคยเชื่อว่าคนไทยจะใช้รถอย่างนั้น กุนซือเจ้าสำนักใหญ่ของ Honda Motor เองนะครับผู้บริหารของ Honda Motor เองต้องมาทดลองการขับขี่นะครับรถที่จะผลิตขายในประเทศไทยแล้วก็ต้องมาตั้งถึงขนาดต้องมาตั้งสำนักงาน Honda R&D ในประเทศไทยเพื่อหาข้อมูลในประเทศไทยและเพื่อจะผลิตรถที่ขายในประเทศไทยให้โดนใจผู้ใช้ user คนไทยจริงๆแน่นอนสำคัญที่สุดคือแนวนโยบายที่ Honda นำมาใช้จอมยุทธกุนซือแม่ทัพนายกองเองก็มีมุมมองมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนอีกทั้งสายป่านเม็ดเงินก็ต้องมีมากพอสำหรับ การเปิดเกมจรยุทธ์ท่ามกลางคู่ต่อสู้บนลานประลองศึกในแต่ละพื้นที่ในแต่ละโซนนั่นเองแหละครับพี่น้อง จบแล้วครับแต่ยังไงผมก็ยังนั่งยันนอนยันว่าซูซูกิ เรดเดอร์ในยุคนั้นเป็นยาแรงนะครับในยุคสมัยเมื่อ2ทศวรรษที่ผ่านมานะครับแต่เรดเดอร์ไม่แรงอย่างที่น่าจะเป็นในยุคนั้นก็คงสืบเนื่องมาจากแนวนโยบายของซูซูกิที่ยังไม่แรงพอรวมทั้งสายป่านที่ไม่ได้ลากมายาวเฟื้อยในเวลานั้นนะครับนี่อาจจะเป็นจุดที่ทำให้ซูซูกิกลายเป็นรองแล้วก็ภาพลักษณ์ของซูซูกิก็ค่อยๆจางหายลงไปทีนิดทีนิดและปัจจุบันเรดเดอร์ก็ยังมีขายในตลาดนะครับซึ่งก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะใช้ยาแรงกว่าเดิมด้วยพี่น้องจัดเต็มมาแบบล้นดีกรีเลยก็ว่าได้สำหรับบล็อกใหม่ของซูซูกินะแต่ถ้าว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับก็ทำให้เรดเดอร์ไปเข้าเป้าบนสังเวียนรบในประเทศไทยนะมาเก่าก่อนทั้งที่ชื่อชั้นของเรดเดอร์นะเรียกว่าไม่เป็นรองใครทั้งนั้นนะแต่ยุคในสมัยนี้กระแสของรถกระเทยมันไม่ได้รับการนิยมในตลาดแล้วไงพี่น้อง ก็ทำให้เรดเดอร์ตัวที่ออกมาใหม่มันน่าจะเดินตลาดได้ดีแต่ก็ไม่ได้ทะลุไปอย่างที่คาดหมายนะครับผมแต่ก็ถือว่าซูซูกิเรดเดอร์เป็นรถที่ดีนะ มีความแรงล้นเดกีมาเลยนะครับ ไม่มีใครจะสยบได้ในสายของพันกระเทยนะครับ โอเคพี่น้องสวัสดี ก็เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยมาเล่าสู่กันฟังยุคสมัยหนึ่งว่าทำไมเรดเดอร์125 มันไม่ประสบความสำเร็จนะครับ โอเค สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจผมน้ำหมอมด้วยนะครับ motobike solo ครับ สวัสดีครับ